ตอบคำถามที่พบบ่อยจาก map Dress to Impress ตั้งแต่เล่น map นี้มาเนี่ยบอกเลยว่าได้รับคำถามมาค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย คลิปนี้นะคะเลยจะมาตอบคำถามที่พบเจอบ่อยๆนะคะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเล่น map นี้นะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้ช่วยคุณได้ นานๆทีช่องนี้ก็จะมีคลิปมีความรู้มีสาระขึ้นมาบ้างนะคะ ก็ก่อนจะไปฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง LessSweett เอาไว้ด้วยนะคำถามแรกนะคะ เปลี่ยนสีผิวยังไงสำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่ยังงงๆกับห้องแต่งตัว หาที่เปลี่ยนสีผิวไม่เจอฟังทางนี้ค่ะ เมื่อเริ่มเกมผู้เล่นทุกคนจะยืนอยู่ตรงจุดนี้นะคะ หน้าห้อง วี ไอ พี กับห้องลาน่าซาลอนเนาะให้เราเดินเลยห้องลาน่าซาลอนมานะคะ เราจะพบกับแคปซูลสีเทาเนาะเป็นลักษณะเหมือนท่อแคปซูล ให้เรากดใช้งานท่อแคปซูลนี้ได้เลยนะคะ จะเป็นการเปลี่ยนสีผิวให้กับตัวของเรานั่นเองคำถามที่สองทำโจทย์เป็นภาษาไทยยังไง ต้องบอกเลยนะคะว่าคำถามนี้เนี่ยเป็นคำถามยอดฮิตมากๆเลย แต่ก่อนจะไปดูวิธีการตั้งค่ากันนะคะ ขอให้ผู้เล่นฟังพี่ดีๆนะคะ เนื่องจากการแปลนี้เนี่ยไม่ครอบคลุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโจทย์เนาะ แม้ว่าผู้เล่นจะตั้งค่าตามวิดีโอนี้แล้วนะคะ ก็ยังคงหลงเหลือโจทย์ที่เป็นภาษาอังกฤษอยู่ ที่ยังคงจะต้องเอาไปแปลเองอยู่ดีนะคะ ส่วนวิธีตั้งค่าภาษาไทยมีดังนี้ เมื่อเริ่มเกมให้เรามองหาปุ่มที่มีหน้าตาแบบนี้นะคะ จะอยู่ทางด้านบนซ้ายมือ คลิกเข้าไปได้เลย และจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาเนาะคะ ให้เราเลือกที่แท็บ Setting นะคะ ที่มีรูปฟันเฟืองนะ จากนั้นไปที่หัวข้อ Experience Language นะคะ ให้เราเปลี่ยนจากเดิมนะคะ ไม่ว่าของใครจะเป็นอะไรอยู่ก็แล้วแต่ ให้ทำการคลิกเปลี่ยนเป็นคำว่าไทยนะคะ เรียบร้อยเพียงเท่านี้นะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนโจทย์ของเราให้กลายเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ แต่ก็มีข้อยกเว้นตามที่บอกกันไปเนาะว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงซะเราก็ยังคงเจอกับโจทย์ภาษาอังกฤษอยู่นะ และคำถามที่สามนะคะ เล่นโหมดไม่จับเวลายังไง ต้องบอกก่อนว่าโหมดนี้นะคะ เพื่อให้ผู้เล่นได้สร้างสรรค์โจทย์กันเอง เพราะนอกจากเงินชมพูแล้ว เราไม่สามารถได้รับค่าประสบการณ์หรือดาวจากโหมดนี้นะคะ แต่สำหรับผู้เล่นที่อยากสวมบทบาทเป็นนางงาม mentor อยากโหวตคะแนนให้กับเพื่อนนะคะ สามารถเล่นโหมดนี้ได้เลย โดยวิธีการเข้าเล่นจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง แบบนะคะ แบบแรกก็คือให้ผู้เล่นกดเข้า map ปกติเสียก่อน จากนั้นให้กดด้านบนเมนูนะคะ จะมีคำว่าเซิร์ฟเวอร์อยู่ คลิกเข้าไปแล้วก็เลือกหัวข้อแรกนะคะ ที่เป็นคำว่า Free Play Mode เนาะ กดเข้าร่วมได้เลย เท่านี้เราก็จะเข้าไปเล่นในโหมด Free Play ได้แล้วนะคะ แบบที่สองจะเป็นในส่วนของเจ้าของเซิร์ฟนะคะ เวลาเรากดเข้าเซิร์ฟตัวเองจะสามารถเลือกโหมดเซิร์ฟได้ และยังสามารถกำหนดผู้เล่นที่จะเข้ามาเล่นได้อีกด้วย คำถามสุดท้าย รับชุดฟรียังไง ปกติแล้ว map นี้เวลาอัปเดตผู้พัฒนาเขาจะมีไอเทมใหม่ๆมาแจกเป็นรหัสหรือโค้ดนั่นเอง ซึ่งโค้ดเหล่านี้มีบางอันนะคะที่หมดอายุแล้วและบางอันที่สร้างความสับสนให้กับผู้เล่นกรอกผิดๆถูกๆเลยเกิดคำถามว่าเอ๊ะยังไงนะตกลงฉันใส่ถูกแล้วไหมหรือยังไงขออธิบายให้ทุกคนเข้าใจตรงกันตรงนี้นะคะว่าผู้เล่นทุกคนจะต้องทราบก่อนนะคะว่าโค้ดทุกอันเนี่ยจะต้องเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่เท่านั้นและไม่มีการเว้นวรรคใดๆทั้งสิ้นนะคะ ในคลิปนี้จะบอกวิธีการรับชุดเท่านั้น ส่วนโค้ดที่ยังใช้ได้นะคะ ไว้จะมาอัปเดตเป็นคลิปแยกให้อีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนวิธีรับชุดมีดังนี้เข้า map และกดที่ปุ่มรูปกระเป๋าสีชมพู จากนั้นจะมี pop-up เด้งขึ้นมานะคะ ในช่อง Enter Code อันนี้นะให้เราใส่โค้ดลงไปเนาะ และอย่าลืมเช็คความถูกต้องของโค้ดด้วยนะคะ หลังจากนั้นให้เรากดคำว่า redeem ได้เลยตรงนี้นะคะ และถ้าโค้ดของเราถูกต้อง เราก็จะได้รับชุดตามโค้ดที่เรากรอกลงไปนะคะ โดยจะมี pop-up เป็นรูปชุดนั้นเด้งขึ้นมาให้เราเห็นเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะตอบคำถามผู้เล่นมือใหม่ หลายคนที่หลงเข้ามาดูได้บ้างนะคะ ทำได้หรือไม่ได้ หรือมี trick ดีๆ คอมเมนต์แนะนำกันได้นะคะ และในอนาคตถ้า map นี้มีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงจนทำให้เกิดคำถามขึ้นมาอีก สัญญาว่าจะมาทำคลิปตอบคำถามให้อีกนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้สนุกกับการเล่นเกมค่ะ